เพื่อไทยก้าวไกลจองรัฐบาล แย่งเก้าอี้กันแล้ว ยังไม่ทันจะเลือกตั้ง อาจเป็นเพราะความมั่นใจจากผลการสำรวจจากสำนักโพลหรือมองกระแสของพรรคตัวเองว่ากำลังได้รับความนิยมแบบพุ่งแรงก็เป็นได้ ถึงได้ประกาศท่าทีแบบอหังกาว่าตนเองจะเป็นรัฐบาลโดยต่างฝ่ายต่างจองกระทรวงนั้นกระทรวงนี้กันตั้งแต่ยังไม่ทราบผลการเลือกตั้งว่าจะออกมาอย่างไร หรือจะถึงขั้นจองกระทรวงโดยจะไม่แบ่งให้ใครโดยเฉพาะกระทรวงสำคัญ เริ่มต้นจากการโพสต์คำให้สัมภาษณ์ของนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยตอนหนึ่งนายเศรษฐาบอกว่ากระทรวงคมนาคมเป็นกระทรวงใหญ่เป็นกระทรวงเศรษฐกิจพี่น้องครับผมเดินทางมาหกสิบวันไข้ขึ้นมาทุกวันเป็นเวลาสิบเอ็ดวันแล้วเหนื่อยยากขนาดนี้ผมคงไม่เอากระทรวงดีๆให้พวกแม่งหรอก ถัดมาก็เป็นการปราศัยบนเวทีของนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคก้าวหน้าและเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลบนเวทีที่จังหวัดนนทบุรีวันก่อนว่าจึงจำเป็นที่พรรคก้าวไกลต้องมีสสมากเป็นอันดับหนึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเลือกกระทรวงสำคัญเข้าไปบริหารเรื่องเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้ที่หนึ่งเราได้สสน้อยไปร่วมกับคนอื่นสวัสดิการพื้นฐานอาจไม่ได้ทำกระจายอำนาจอาจไม่ได้ทำดังนั้นต้องกาก้าวไกลให้ถล่มทลาย ขณะที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลกล่าวบางช่วงบางตอนระหว่างหาเสียงในจังหวัดทางภาคอีสานบอกว่าถ้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีรัฐบาลก้าวไกลจะทำหลายเรื่องพร้อมกันกระทรวงพาณิชย์เอาสินค้าเกษตรไปขายต่างประเทศกระทรวงศึกษาธิการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับยุคสมัยกระทรวงอุตสาหกรรมสร้างอุตสาหกรรมเทคโนโลยีใหม่ให้ลูกหลานได้มีงานที่ดีทำกระทรวงกลาโหมไปปฏิรูปกองทัพไม่ให้เกิดรัฐประหารอีกในอนาคตทำหลายเรื่องพร้อมกันได้ไม่ต้องทำทีละเรื่องนี่คือข้อเสนอที่เราวางอยู่บนโต๊ะให้ทุกคน ส่วนปฏิกิริยาจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมตนจะไปรอผลการเลือกตั้งที่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อขอบคุณประชาชนในเขตเลือกตั้งต่างๆและให้กำลังใจผู้สมัครสสของพรรค เมื่อถามว่าจะวางท่าทีหลังจากผลคะแนนออกมาอย่างไรอนุทินตอบว่าได้ตามเป้าหรือไม่ได้ตามเป้าตนก็เป็นคนคิดแบบนี้อยู่แล้วถ้ามีบทบาทก็ทำงานถ้าไม่มีบทบาทก็ไปทำอีกบทบาทหนึ่ง ถามว่าหากคะแนนอย่างไม่เป็นทางการออกมาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจะทำให้เห็นทิศทางการจับขั้วของภูมิใจไทยเลยหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าการเลือกตั้งครั้งก่อนเห็นตัวเลข สามถึงสี่ ทุ่มโทรศัพท์ก็เริ่มดังกันแล้วแต่ท่าทีชัดเจนคงยังไม่มีต้องรอตัวเลขอย่างเป็นทางการของกกต.เสียก่อนถามว่าถ้าภูมิใจไทยไปร่วมรัฐบาลจะมีเงื่อนไขต้องได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับวันที่จับมือร่วมรัฐบาลไปบอกก่อนไม่ได้หรอกกระทรวงคมนาคมมีเจ้าของด้วยหรือเราจะไปบอกได้ด้วยหรือว่าคนคนนี้ห้ามนั่งนี้พรรคนี้ห้ามนั่งตรงนี้และตัวเองอยากจะนั่งและพรรคที่ไปบอกเขาว่าห้ามนั่งก็บอกตัวเองว่าห้ามนั่งด้วยพูดแล้วมีแต่ความขัดแย้งวันนี้น่าจะลดเรื่องความขัดแย้งได้แล้ว ปากบอกว่าจะไม่มีความขัดแย้งแต่ยังไม่ทันอะไรเลยยังไม่เห็นอะไรอยู่ในมือก็มานั่งจัดโควต้าแล้วเกิดพรรคภูมิใจไทยบอกว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วไม่ให้ใครมาเป็นนายกบ้างล่ะ นี่ยังไม่นับที่กรณีของนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรหลอมรวมประเทศไทยอดีตแกนนำนปชที่ออกมาให้ความเห็นช่วงหนึ่งพูดถึงนายเศรษฐาทวีสินว่าทัศนะของเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกที่จะเข้ากับคนอื่นยากมากเพราะคนจะเป็นนายกจะมาเป็นผู้จัดการรัฐบาลด้วยไม่ได้ยิ่งคำพูดที่ไม่ยกกระทรวงดีๆให้พวกแม่งไปหรอกย่อมสื่อถึงพรรคอื่นที่จะมาร่วมรัฐบาลผสมในอนาคต รวมทั้งเห็นว่านายเศรษฐาจะไม่ยกกระทรวงให้พวกแม่งเลยแสดงความเข้าใจผิดของนายเศรษฐาที่คิดว่าตัวเองจะได้เป็นนายกอย่างนั้นหรือการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยประกาศจะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวไม่มีพรรคพี่พรรคน้องซึ่งไม่ให้เกียรติพรรคร่วมเลยเช่นกัน นายเศรษฐามักจะใช้วาจาทางการเมืองใหญ่โตหาศัตรูได้อย่างรวดเร็วและต้องเข้าใจไว้ด้วยว่าประเทศนี้ไม่ใช่ของนายเศรษฐาหรือของตระกูลใดของพวกใดพวกหนึ่งแต่การมาแสดงความเป็นเจ้าของด้วยวาจาแสดงความยิ่งใหญ่เสมือนหนึ่งได้เป็นนายกแล้วจึงน่ากังวลแล้วจะไปจับมือกับพรรคใดร่วมรัฐบาลเพราะพรรคที่จะมาร่วมก็จะเป็นพวกแม่งทันที นายจตุพรเลยเสนอว่าคนที่จะมารับใช้ชาติประชาชนด่านแรกก็คือในเรื่องความอดทนหรือใช้ท่วงทำนองในลักษณะที่ไปดูถูกคนอื่นนั้นทั้งคำพูดพวกมันก็หนักแล้วยิ่งมาพูดว่าพวกแม่งอีกยิ่งไปกันใหญ่ดังนั้นผมจะบอกให้นำหน้าอย่างนี้ไม่ได้เป็นนายกหรอก นั่นเป็นท่าทีในวงการการเมืองทั้งสองฝ่ายแต่คำพูดของคนที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยที่ประกาศจะเป็นรัฐบาลพร้อมจองกระทรวงกันล่วงหน้าแบบนี้โดยไม่ให้พวกแม่งมองในมุมของพวกเขาย่อมสะท้อนให้เห็นว่ามีความมั่นใจเต็มร้อยว่าจะชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายอย่างน้อยก็เชื่อตามโพลที่ออกมาก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณากันตามความเชื่อดังกล่าวมันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่จะได้รัฐบาลผสมสองพรรคก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเพราะทั้งสองพรรคตามผลโพลที่บอกว่าจะได้เกินสามร้อยเสียงเข้าไปแล้วแบบนี้ก็ตั้งรัฐบาลแบบเบอร์ในขณะเดียวกันมันก็มีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหารุนแรงเช่นเดียวกันเพราะในเมื่อทั้งสองพรรคต่างจองกระทรวงหลักเอาไว้กับตัวเองแบบนี้โดยไม่แบ่งให้พวกแม่งมันก็ลำบากเพราะหากนายเศรษฐาทวีสินเป็นแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบขึ้นมาจริงก็จะควบรัฐมนตรีคมนาคมหรือคนของพรรคเพื่อไทยก็จะไปนั่งเอง ส่วนหากจะร่วมกับก้าวไกลจริงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประกาศจองกระทรวงพาณิชย์อุตสาหกรรมศึกษากลาโหมขณะที่ปิยบุตรแสงกนกกุลประกาศเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมันก็มีความหมายในทางต้องการยึดโควต้ากระทรวงมหาดไทยเรียกว่ากระทรวงเกรดเอทั้งนั้น นอกเสียจากว่าหากพรรคใดพรรคหนึ่งได้เสียงข้างมากจนตั้งรัฐบาลพรรคเดียวก็คงจะไม่มีปัญหาเรื่องการแบ่งกระทรวงส่วนจะแย่งกันภายในหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรตราบใดที่ยังไม่มีการหย่อนบัตรยังไม่รู้ว่าพรรคไหนจะชนะได้กี่ที่นั่งหรือไม่แน่ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีมันก็น่าจะเผื่อใจไว้บ้างและเมื่อพูดอะไรไปแล้วมันก็ย่อมผูกมัดตัวเองไปถึงวันหน้าอีกด้วยขณะเดียวกันก็อาจเกิดอารมณ์หมั่นไส้ตามมาก็เป็นได้ แต่ถึงอย่างไรทุกพรรคการเมืองก็ย่อมมีสิทธิ์หวังหรือฝันกันทั้งนั้นเพราะหากพิจารณาจากความคาดหวังของแต่ละพรรครวมๆแล้วน่าจะมีสสรวมกันเกินห้าร้อยที่นั่งไปไกลลิบแล้วดังนั้นต้องรอของจริงในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนั่นแหละ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์